โอ้ยสุดยอดครับ สวัสดีครับ FC ครับเนี่ยครับ น้องคนนี้กี่ขวบนะครับ 6 ขวบครับผม โอ้น้องคนนี้6 ขวบโอเคครับน้องคนนี้6 ขวบนะครับ เสายาวเนี่ยเสายาว 12 เมตรนะครับตามที่ได้สอบถามมาครับ 12 เมตรครับนี่ครับ นี่ครับมาดูกันครับ ดูตั้งใจดูให้ดีนะครับฉากนี้ครับ เนี่ยครับ เสา 12 เมตรครับจากเด็ก
เสียงปรบมือดังๆส่งเสียงกรี๊ดให้กับน้องอากูดหน่อยฮะ นี่นะครับเด็กชายนรพัฒน์แซ่ตั้งหรือว่าน้องอากูดนะครับ6 ขวบนะครับผมนี่อยู่อนุบาล3ออกูดบ๊ายบายหน่อยครับผมบ๊ายบายให้พี่ๆหน่อย
นะครับ
บ๊ายบายเป็นกำลังใจน้องอากูดหน่อยฮะ ส่งหัวใจให้น้องอากูดกันได้นะครับ นี่คือความสามารถส่วนตัวของน้องอากูดดูน้องๆห้ามลอกเลียนแบบการแสดงของเราเด็ดขาดเพราะการแสดงของเราได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ
เสานี้ 12 เมตรนะครับ12 เมตรครับ สุดยอดมากครับ
วันนี้นะครับพวกเราทีมงานคณะมังกรทองลูกหลวงพ่อศรีสอนศิษย์หลวงพ่อบุญนำ ต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ทำให้พวกเราได้เดินทางมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้สำหรับการท่อง สำหรับนะครับการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา ที่นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และหน่วยงานราชการต่างๆนะครับรวมถึงเดอะมอลล์โคราชนะฮะที่เป็นผู้สนับสนุนให้พวกเราได้เดินทางมาทำการแสดงกันในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
และค่ำคืนนี้กับความสวยงามของเรากับการส่งท้ายเทศกาลตรุษจีน
นี่เป็นวันสุดท้ายครับ
ของจังหวัดนครราชสีมากับการแสดงมังกรทองของเราทีมงานนะครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งที่เดินทางมารับชมการแสดงของเราในค่ำคืนนี้และการแสดงในชุดนี้ครับกับการแสดงกายกรรม บนกระบอกไม้ไผ่สูงนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันกับการแสดงในชุดนี้กัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ว่า ค่ำคืนนี้จะสวยงามขนาดไหน กับการแสดงของเราทีมงานคณะมังกรทองลูกหลวงพ่อศรีสดสิริหลวงพ่อบุญนำ จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จับตาดูให้ดีกับการแสดงสนุกโอ้โหไม่จับด้วยเป็นยังไงเป็นยังไง นี่ฮะดูพวกเขา กับน้องออกูดนะฮะ6 ขวบอนุบาล3นะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไง เรามาจับตาดูดีกว่า กับน้องออกูดจะเป็นยังไงนะฮะ
ดูดีๆนะครับจับตาดูดีๆนะครับ
จับตาดูให้ดีนะฮะ
อ้าวมา ครับนี่ดูนี่เนี่ย
ท่านใดโดนลูกไฟนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ บางทีลูกไฟ มันสูง มันต่ำนิดนึงนะขอประทานโทษนะครับ น้องๆด้านหลัง ด้านหลังพลุนะครับ ผมขอระมัดระวังด้วยนะครับอันตรายนะครับผม
จากนี้หวาดเสียวครับจากนี้ หวาดเสียวมากครับ
เดี๋ยวเรามาชมลีลาการลงของเขากันดีกว่ากับน้องออกโกด วันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนกับเขาแล้วครับ เขาจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเขาเอง ว่าเขาจะมีลีลาการลงอย่างไร เดี๋ยวไปชมลีลานาจาน้อยลงเสากัน เอาแล้วฮะ บ๊ายบายอีกทีหนึ่งเอาโค้ชบ๊ายบายหน่อย นี่ส่ง mini heart อยู่นะฮะทุกท่านไม่ต้องตกใจ ตอนนี้น้องส่ง mini heart กับนิ้วโป้ง
กำลังจะลงครับ
นี่ mini heart หัวใจ
น้อย6 ขวบนะครับ6ขวบครับ
ชูนิ้วโป้งหล่อยังไงโอ้โห
ครับ
โอ้โห ยังไงโอ้โห นี่ฮะปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยบ๊ายบายส่งหัวใจอีกทีหนึ่ง mini heart หน่อย mini heart หน่อยคุณ อาจจะลงแล้วอ่ะจะลงแล้วเรามาดูกันเรามาทายใจน้องออกกันดีกว่า เขามีลีลาไม่ธรรมดานะฮะ
2 เมตรนะครับ
ออกกมันมาเลย เฮ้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 ยังไงเฮ้อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีอีกทียังไง โอ้โห กางเกงไปนั่งที่ไหนมาตูดดำปีเลยโอ้โห อีกทีหนึ่งยังไงนะจ๊ะอีกทีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีลังกาเลย ตีลังกาตีลังกาตีลังกาเลยไม่เอาไม่เอากางเกงลื่นไม่เอาเอาปล่อยตัวลงเลยปล่อยเลยลงเลยลงเลย ไม่เอา ไม่เอางานนี้ไม่กล้าบอกแล้วไม่ มีใครตีลังกาโอเค งานนี้ไม่กล้านะฮะ เมื่อวานยังตีลังกาอยู่เลย วันนี้กางเกงลื่นครับใส่กางเกงลื่นลื่นไปนิด นี่ฮะปรบมือน้องโค้ชหน่อยครับผม
ลำตัวชนเผ่างู
สวัสดีครับ เนี่ยครับตั้งแต่ติดตามมานะครับ
อกและขาของชนเผ่าปลา
ก็ถึงเวลาที่จะแสดงนะครับมังกรสองตัวนี้ครับจะแสดงแล้วนะครับ
เขา ของชนเผ่ากวาง เท้าของชนเผ่านก
เนี่ยครับกำลังวางแผนว่าจะแสดงยังไงนะครับ
รวมเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เนี่ยครับมังกรสองตัวมาจับตาดูครับว่า
แล้วใช้ชื่อว่า เหลง
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหมครับวันนี้ครับ นี่ครับคนดู
ต่อมาได้ถูกยกย่อง
วันปิดงานครับสุดยอดมากครับคนเยอะมากครับเนี่ยครับ
ให้เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ ที่ทรงคุณงามความดี
คนเยอะมากครับ
และมักจะถือว่าเป็นมังกรทองที่ลงมาจุติ
ครับ
ในการใช้ราชาศัพท์ก็ใช้คำว่ามังกรทองนำหน้าเช่น
โทษครับที่อยู่ในภาพนี้หลวงปู่อะไรนะครับ
พระพักตร์ ใช้คำว่า
หลวงพ่อศิลวัตรครับส่วนข้างล่างเป็นเท
มังกรพักเป็นต้น
อ๋อเป็นครับครับเป็น ครับเป็นเทพครับนะครับ โอเคครับ
สมัยพระพุทธศาสนาเข้าสู่จีน ได้ใช้คำว่ามังกรหรือเล้ง แปลคำว่าหน้าของพระสงฆ์ ทำให้มังกรทอง มีค่าตัวสูงขึ้น และมีบุคลิกภาพสมบูรณ์
ครับ
มังกรเกิดจากสัตว์7ชนิด
จับตาดูครับ วันเปิดงานนี่มีตัวเดียวครับแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยครับวันปิดงานนี่มีสองตัวครับมังกรวันนี้ครับ
หัวเป็นม้า เขาเป็นกวาง หางเป็นขี้ปลา ตาเหมือนสิงโต จมูกเหมือนปากไก่ ตัวเป็นงู
นี่ครับโฆษกครับ
ขาเหมือนนกเหยี่ยว
โฆษกประจำคณะครับ
มังกร ไม่มีการผสมพันธุ์ เพราะว่าสำเร็จอรหันต์ มีพลังและอำนาจเหาะเหินเดินดินหรือลงน้ำได้ และเป็นสัตว์ ที่รับใช้องค์เจ้าแม่กวนอิม มังกรได้จำศีลอยู่ในถ้ำ อยู่มาวันหนึ่ง ลูกแก้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพญานาจาหน่อยครับและนี่คือสาเหตุและต้นเหตุที่ทำให้
ได้หลุดจากปากมังกรทอง มังกร จึงได้ตามหา
พระยามังกรทอง
เพื่อต้อง
ต้องลงมายังโลกมนุษย์โดยมีอาจารย์ครัวครับของนะฮะอาจารย์ชื่อไอนะฮะ เป็นคุณพ่อของเด็กยอดของเรา นะฮะน้องออกัสอองกูอองเตนะครับผม นี่คือคุณพ่อนะครับ
เริ่มนะครับ
มาแล้วฮะมังกรทองสองตัวปรบมือดังๆครับผม เสียงปรบมือหน่อยครับนี่คือความสวยงามของพญามังกรทอง และนี่คือความสวยงามของพญามังกรทองนะครับ ที่เล่นน้ำตกนะครับนี่คือน้ำตกนะครับผมที่เราดัดแปลงนะครับผม เป็นน้ำตกนะฮะนี่คือการแสดงมังกรเล่นน้ำตกล้างตัวชำระตัวก่อนเขาไป นะฮะ ที่หลาย ๆ ที่ก็ต้องมาชำระล้างตัวกันก่อนนะครับผม และนี่คือความสวยงามของพญามังกรทองทั้งสองพระองค์นะครับ ที่มีพระนามว่ามังกรทองจักรพรรดิหรือพญามังกรทองฮ่องเต้นะครับตัวสีเขียวมีนามว่า มังกรทองฮ่องเต้ส่วนตัวสีทองนะฮะมีพระนามว่าองค์พระยามังกรทองจักรพรรดินะครับผม
ได้คำตอบแล้วนะครับว่า พญามังกรนี่มีสีอะไรบ้างนะครับ ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับพญามังกรทองก็กำลังนะครับสักการะทั้งสี่ทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกทิศนะครับผมก็รวมถึงองค์ท้าวสุรนารีผู้เป็นที่รักของ ชาว จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่คือพญามังกรทองนะครับความสวยงามในครั้งนี้ต้องยกให้กับการท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาที่นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนบุคคลสำคัญอีกหนึ่งบุคลากรสำคัญนั่นคือเดอะมอลล์โคราชนะครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราในทุกๆปี นี่คือการแสดงมังกรทองนะฮะสักการะทั้งสี่ทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกทิศรวมไปถึงองค์ท้าวสุรนารีและศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับท่านไหนที่ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอของเราไป ก็นำไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆทางออนไลน์นะฮะไม่ว่าจะ TikTok Facebook IG นะครับก็ขอเล็กน้อยนะครับอย่าลืมที่จะแฮชแท็กพวกเราคณะมังกรทองรุ่หลวงพ่อศรีสวรรค์หรือคำเล็กๆก็ได้นะครับศรีสวรรค์นครสวรรค์คณะสิงโตศรีสวรรค์นครสวรรค์ นะครับ นี่คือแฮชแท็กเล็กๆน้อยๆของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราและทำการแสดงกันต่อไปกับความสวยงามของพวกเรานะฮะ
เสานี่12 เมตรนะครับเสาข้างบนเนี่ย12 เมตรครับ
กับความสนุกความมัน ต้อนรับ